กราบสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ มาเข้าช่องสู่บ่าวรันเนาะคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ บ่ได้มีหยังหลายทุกคนก็สิมาลองเอาลมๆแล้งๆกันเล่นหั้นนะทุกคน ซอกหาข้อมูลอยู่ลาวตอนนี้กำลังเฮ็ดข้อมูลเบิ่งข้อมูลต่างๆในการซอกเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ประเทศลาว รู้สึกว่าซอกยากแหน่หน่อยหนึ่งนะทุกคน หาเวียกยาก มันก็บ่พอค่าจ่ายค่าใช้นะคือว่านะบางเวียกบ่สามารถสมัครได้บ่แม่นเลือกเวียก ก็เลือกตามความรู้เราแหละความสามารถเราแหละเรามีเราเป็นส่ำนี้นะ แต่มันก็คือว่าแหละ มันก็ยังบ่พอนะ สำหรับค่าใช้ใจ ใช้ จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวัน ทุกคนน่าจะรู้ดีเนาะ สำหรับ อยู่ในสังคมลาวเราอยู่ในบ้านเรา มันค่อนข้างยากหั้นนะ การปรับตัวต่างๆ บ่ว่าจะเป็นถ้าคนต่างแขวงแฮ่งยากแหล้วบ่ว่าจะเป็นค่าเช่าห้อง ค่ากินค่าน้ำมันรถโอ้ยล้วนแต่ ล้วนแต่คือว่าแหละ ล้วนแต่ใช้ค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ตอนนี้ยังอยู่ภาคเหนือคือเก่าทุกคน ข้อยรู้สึกว่า <laughs> จะมักแขวงหลวงน้ำทาแหละรู้สึกว่า เงียบสงบปลอดภัย ขี้ลักก็บ่หลายนะคุมื้อนี้สองสามมื้อหลังนี่ก็โจรปล้นร้านคำ ร้านคำพอใจโอ้ย แต่เดี๋ยวนี้เห็นจับได้แล้วคือจะแม่น ดีใจนำเพิ่น ดีใจนำเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเพิ่นแล้วก็ดีใจนำตำรวจ เป็นตำรวจฝั่งไทยเนาะเก่งหลายตำรวจฝั่งไทยนี่เก่งอีหลี จับโจรภายในหนึ่งมื้อ อยู่ลาวสี่สี่อ่า ปล้นสี่ครั้งแล้วยังจับบ่ได้นะแต่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นจับได้ ก็บ่รู้ว่าไผเก่งไผบ่เก่งอันนี้ก็ยังคาดเดาบ่ได้เราบ่แม่นเจ้าหน้าที่นะ แต่ก็ฝั่งไทยจับได้ก็ดีใจนะแต่ก็ญ้องชมเชยว่าตำรวจไทยนี่เก่ง มีความไหว ไวนะ ถือว่า เป็นคนที่ค้นคว้าหรือว่าแบบ ต่อคดีต่างๆได้ไวนะ อันนี้ภายหนึ่งหนึ่งมื้อเลยจับได้เลยนะ โอ้ถือว่าเก่งเลย โจรตัวนี้นี่เก่ง โจรนี่ก็เก่งปล้นปล้นร้านคำมาหลายร้านร้านเพชรร้านคำมาสามสี่ร้าน รอด จับบ่ได้จักเทื่อ แถมเป็นคนโตนออกจากคุกซ้ำนะ เศรษฐกิจบ้านเมืองคือว่าถ้าปล่อยบุคคลนี้ลอยนวลมันก็อยู่ยากสำหรับเจ้าของธุรกิจทั่วไปนะนะทุกคน เป็นจั่งใดทุกคนเดี๋ยวนี้นะ การหาอยู่หากินเป็นจั่งใดล่ะ บ่ว่าจะอยู่ทางภายในและต่างประเทศ มันเป็นแนวใดลองเล่าให้ฟังเบิ่งอยากรู้จักมาคอมเมนต์บอกกันเบิ่งเป็นจั่งใดผู้ใดอยู่ฝั่งใดตอนนี้นะไผอยู่สิงคโปร์ผู้ใดอยู่มาเลเซียก็ส่งข่าวมา Say hi hello กันเลยเนาะไผอยู่ไทยเกาหลี ญี่ปุ่นก็เล่ามาเบิ่งการเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแต่ละแต่ละประเทศเป็นแนวใดเงินเดือนจักจักจักกีบจักบาทจักหยวนจักปอนด์หั้นนะเล่าสู่กันฟังแหน่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงการตั้งอนาคตใหม่ตลอดนะทุกคนเนาะคือว่าแล้วคุมื้อมันเว้าเรื่องค่าใช้จ่ายทุกคนต้องกินต้องจ่ายต้องใช้ต้องซื้อต้องเช่าอิหยังก็บ่มีก็ได้แต่ซอกหาแหละทุกคนบ่มีก็ต้องซอกหาฝนตกช่วงนี้เป็นจั่งใดกบเขียดปูปลานาน้ำทุกคนผู้ใดเบิ่งอยู่เป็นจั่งใดได้หลายอยู่บ่กบคือสิหลายเนาะเห็นเขาเจ้าเยียงจิกจั่นออกอยู่ใน Facebook อยู่ในเพจโอ้คักอีหลีจิกจั่นหั้นนะเป็นตาคักแรงอีหลีเขาเจ้าเฮ็ดเป็นตาม่วนคือเพิ่นว่าล่ะเห็นว่าโอ้ยยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยอยู่อันนี้ก็คิดฮอดสมัยตอนยังน้อยคือว่านะอยากไปจับไปบายไปจักบาทอ้อคิดบ่ออกปวดคออยากได้หมอนวดที่มานวดให้จักบาดเริ่มเป็นหวัดแล้วกินมันกินหลายเว้ยอืมกำลังอยู่ในช่วงว่างงานช่วงนี้ อยู่ในช่วงที่ว่าพักผ่อนใช้ความคิดนะทุกคน อยู่ไทยจักเป็นจั่งใดเนาะการค้าการขายเดี๋ยวนี้บ่ได้ยินข่าวจากพี่น้องฝั่งลาวเลยไปอยู่ไทยเป็นจั่งใดแต่คนไปหลายถ้าไปสิงคโปร์กับไปมาเลเซียได้คือคือไปไทยเนี่ยโอ้ไปแล้วบัดนี้ ไปอยู่มาเลเซียแหละเพราะหยังมันใช้ภาษาอังกฤษ เราก็อยากไปนะ อยากใช้ภาษาอังกฤษคือกันกับเพิ่นนะ เห็นเพิ่นได้เงินดีเห็นเพิ่นเว้าภาษาอังกฤษ ไปใช้ชีวิตอยู่หั้นจักสองปี สามปีเอาประสบการณ์ใหม่ๆคือสิคักหั้นนะทุกคน ลองไปเบิ่ง เคยไปสูงสุดก็ไปแต่ไทยนี่แหละ แต่ไทยมันก็ต่างประเทศคือว่าแหละแต่ว่ามันประเทศเพื่อนบ้าน ความตื่นเต้นก็ยังธรรมดานะ ถือว่า บ่คึกคักปานใด คันไปต่างประเทศอีกที่ใช้ภาษาที่แตกต่างใช้ภาษาอังกฤษเช่นว่ามันก็ถือว่ามีความแตกต่าง แล้วก็ท้าทายกว่านี้นะ ที่จะไปต่อ ทายสบายดีเนาะผู้ใดเข้ามาฟังหรือติดตามกันก็ขอบใจหลายๆที่เบิ่ง จักมื้อสิออกมาแบ่งปันความรู้หรือว่าประสบการณ์ เกี่ยวกับเฮ็ดการเฮ็ดบัตรนี่แหละบัตรแรงงานการต่อพาสปอร์ตนี่นะแบบบ่เสียเงินหลายนะ ต่อพาสปอร์ตแนวใดแบบบ่ต้องจ้างเขานะเดือนละพันนะนะต่อด้วยตัวเองนะมันมีวิธีการง่ายๆไปด้วยตนเองนะทุกคน แล้วก็บ่เสี่ยงอันตรายต่อรถต่อพาหนะการเดินทางกลางคืนนะนะ จักมื้อสิออกมานะทุกคน ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์ถ้ายังบ่มีไผคอมเมนต์ว่าสนใจเกี่ยวกับอันนี้ก็สิบ่ได้ว่า อ่าทักทายสบายดีคือเก่าเนาะสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อบ่ให้คลิปมันว่างงานมันว่าง ในการโพสต์นะนะทุกคนถ้ามาเข้ามาเบิ่งก็ขอบใจ เฮาก็บ่มีหยังดอก มาเว้าเล่นซื่อๆมันบ่มีเนื้อหาสาระหยังดอก เขาฟังก็ได้บ่ฟังก็ดีแล้วแต่ ก็สิเว้าไปนี่แหละ ใน สไตล์วัยรุ่นที่มันเซ็งอะนะทุกคน เซ็งนั่นแหละช่วงนี้ก็ถือว่าเซ็งเติบอยู่ อ่ะคลิปนี้ก็สิส่ำนี้นะทุกคนนะ ขอบใจที่เบิ่งจบเนาะ จักมื้อสิออกมาเว้าแบบคักๆแหน่ขอบใจเด้อที่เข้ามาฟัง บ๊ายบาย